สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครูฝากนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับโอเคมาถึงโจทย์ข้อที่ สิบเจ็ด กันแล้วครับ การระบุหมู่และคาบของธาตุที่มีเลขอะตอมต่อไปนี้ครับข้อใดไม่ถูกต้องอืมย้ำนะครับว่าไม่ถูกต้อง โอเคครับโจทย์แบบโอ้โหดูง่ายมากๆเลยแต่จะง่ายจริงหรือเปล่ามาดูครับ โดยเขาจะกำหนดมาให้นะครับก็คือเลขอะตอม เลขอะตอมตรงนี้นะครับบอกอะไรเราบ้างบอกเกี่ยวกับจำนวนของ โปรตอนนั่นเองซึ่งปกติครับธาตุที่อยู่ในรูปของปกตินะที่ไม่ได้เป็นไอออนครับโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนครับ และเราจะนำอิเล็กตรอนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มาเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ เมื่อเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับเราก็จะทราบได้เลยครับว่ามันอยู่หมู่ไหนและอยู่คาบไหนนั่นเอง โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างเช่น เลขอะตอมเนี่ยเท่ากับ สิบเอ็ด สิบ เจ็ด ห้า แปด ตรงนี้เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับปกติแล้วแต่ละระดับพลังงานเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนที่บรรจุอยู่ที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่น ระดับชั้นพลังงานที่หนึ่งนะครับมีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่ได้สองอิเล็กตรอนระดับชั้นพลังงานที่สองครับก็คือมีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่ได้แปดอิเล็กตรอน ระดับชั้นพลังงานที่สามนะครับมีอิเล็กตรอนอยู่ได้ประมาณสิบแปดอิเล็กตรอน เนี่ยครับประมาณนี้นะครูเขียนแค่สามชั้นเพราะว่า ตัวเลขเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับน่าจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแถวๆนี้แหละโอเคเริ่มเลยนะครับอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยเลขอะตอมเท่ากับสิบเอ็ดแสดงว่าชั้นแรกครับบรรจุสองอิเล็กตรอนชั้นที่สองครับเป็นเท่าไหร่ดีครับ เป็นแปดถูกไหมตอนเนี้ยสองบวกแปดคือสิบถูกไหมครับขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกหนึ่งครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย เราได้เป็นสอง แปด หนึ่งนักเรียนครับเราสามารถทราบได้นะครับว่ามันอยู่หมู่ไหนคาบไหน ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะครับตัวเลขที่ลงท้ายนะครับตัวเลขที่ลงท้ายชุดสุดท้ายก็คือหนึ่งตรงนี้จะบ่งบอกครับว่ามันอยู่ หมู่ไหนนั่นเอง ตัวเลขตัวสุดท้ายนะอยู่หมู่ไหน อ่าแบบนี้นะครับลงท้ายด้วยหนึ่งแสดงว่าอยู่หมู่ หนึ่ง เอ แบบนี้คือถูกต้อง อยู่คาบไหนคาบไหนให้นับนะครับว่ามีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมดกี่ชุดหรือว่ากี่ตัวเลขอย่างเช่นสองนี่คือชุดที่หนึ่ง แปดนี่คือชุดที่สอง หนึ่งก็คือชุดที่สามแสดงว่าอยู่คาบที่สามแบบนี้เองครับ ฟังอีกรอบนะ แล้วก็เดี๋ยวข้อที่เหลือเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับ อย่างเช่น สอง แปด หนึ่ง เมื่อลงท้ายด้วย หนึ่ง แสดงว่าอยู่หมู่ หนึ่ง และมีตัวเลขกี่ชุดครับ หนึ่ง ชุด สอง ชุด สาม ชุด หมายความว่าอยู่คาบ สาม นั่นเองอ่ะเรามาดูข้อสองครับ ข้อสองยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ครับ สิบ ใช่ไหม ก็คือ สอง กับ แปด ครับ หมายความว่าอะไร ลงท้ายด้วย แปด ลงท้ายด้วย แปด แสดงว่าอยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่ แปด เอ ถูกไหม แต่ที่เขาให้มาแบบนี้คือหมู่ เจ็ด เอ ถูกไหมครับ แสดงว่าผิดละ นี่ไง เจอละ ข้อนี้ตอบได้เลยครับว่าตอบข้อที่สอง มันต้องอยู่หมู่ แปด แล้วก็คาบ สอง ถูกไหม เพราะว่าเลขสองคือชุดที่หนึ่ง เลขแปดคือชุดที่สอง แสดงว่าอยู่หมู่แปดคาบสอง นี่ไง ถ้าเป็นครูครูก็ไปทำข้ออื่นแล้ว เฉลยเสร็จละ แต่เรามาดูต่อนะครับ เพื่อความชัวร์ ข้อที่สามครับ เจ็ด ก็ต้องเป็น สอง กับ ห้า รวมแล้วได้ เจ็ด ถูกไหม แสดงว่าอยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่ ห้า ซึ่งถูกต้องใช่ไหม คาบที่เท่าไหร่ คาบที่ สอง ถูกต้องครับ ต่อไปช้อยข้อที่สี่ครับ เป็น ห้า ใช่ไหม ห้า ก็จัดเรียงเป็น สอง กับ สาม แสดงว่าอยู่หมู่ สาม ถูกต้อง คาบ สอง ถูกต้อง และข้อที่ห้าครับ ก็คือเป็น สอง แล้วก็อะไรครับ สอง กับ หก ถูกไหม รวมแล้วเป็น แปด แสดงว่าอยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่ หก อืม ถูกต้องครับ คาบที่ สอง ถูกต้อง แสดงว่าข้อนี้เราตอบข้อที่สอง ถูกต้องแล้วครับ เห็นไหมครับว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ ขอบคุณสำหรับนักเรียนทุกคนที่มาดูคลิปของครูนะ ครูตั้งใจทำมากๆเลย ถ้าจะให้ครูสอนเรื่องไหนนักเรียนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย